สวัสดีค่ะ หมอปุ้มนะคะ แพทย์หญิงสิรนาถสุขภาพดีคุณมีได้ค่ะ วันนี้นะคะ หมอจะมาพูดถึงความสำคัญของกระดูก เพราะหลายคนเนี่ยถามหมอมาว่าปวดกระดูกปวดข้อทำไงคะหมอ หมอจะมาพูดถึงเรื่องกระดูกเนี่ยสำคัญมาก กระดูกบาง กระดูกพรุนเนี่ย โรคกระดูกเนี่ยนะคะเป็นภัยเงียบที่เรียกว่าเป็นปัญหาระดับชาติเลยดีกว่า เพราะว่าไม่รู้กันเลยค่ะ ไม่มีอาการ จนพอมาโดนกระแทกหรือล้มอะไรนิดนึงเนี่ย กระดูกหักแล้ว เพราะว่ามันมีการสูญเสียมวลกระดูกไปเรื่อยๆ คือกระดูกบางไปเรื่อยๆ แคลเซียมเราหายไปเรื่อยๆ จนมันเรียกว่ากระดูกบางแล้วก็เป็นกระดูกพรุนนะคะ พอคราวนี้อะไรนิดนึงค่ะ บางคนเดินชนแค่ขอบโต๊ะ หรือบางคนแค่เอี้ยวตัวเร็วๆ หรือบางคนนะคะ ไอจามแรงๆ กระดูกหักแล้วค่ะ คือมันพรุนถึงขนาดนั้นน่ะ แล้วบางคนบอกหมอแล้วจะรู้ได้ยังไงอะคะ ว่าเรากระดูกพรุนหรือยัง กระดูกบางหรือยัง เขามีการตรวจค่ะ เขาเรียกไปตรวจ เด็กซ่าสแกน คือไปวัด บี เอ็ม ดี Bone Mineral Density ไปวัดเลยว่าคุณอยู่ในเกณฑ์ไหนนะคะ แต่เราต้องรู้ก่อนว่ามวลกระดูกเราเนี่ยจะสูงสุดเต็มที่เนี่ยตอนอายุ สามสิบ ปี สูงสุดเต็มที่เลยตอนอายุ สามสิบ ปี แล้วก็หลังจากนั้นก็จะคงที่ สามสิบถึงสี่สิบ เนี่ยก็จะคงที่ แล้วหลังจากนั้นก็เริ่มลงแล้วค่ะ หลัง สี่สิบ ก็ลงปีละ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ แต่พอผู้หญิงวัยทองเนี่ยกระดูกพรุนเยอะมากก็คือประมาณ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลย งั้นเราต้องมารู้ก่อนว่าความเสี่ยงของเราเนี่ยเป็นยังไงนะคะ งั้นหมอจะพูดคร่าวๆให้ฟังว่า โดยปกติแล้วเนี่ย ที่เมื่อกี้หมอบอกแล้วว่ามวลกระดูกจะสูงสุดตอนอายุ สามสิบ ปี งั้นถ้าเกิดว่าคุณมีมวลกระดูกที่พื้นฐานต่างกัน ถ้าตอนเด็กๆคุณมีมวลกระดูกสะสมไว้แน่นเลยก็คือเหมือนคุณมีกำไร แล้วพอถึงคุณลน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 ยังไง คุณก็ยังไม่ถึงเข้าเกณฑ์กระดูกบางกระดูกพรุนใช่ไหมคะ งั้นขอแนะนำเลยค่ะ เด็กๆบางคนบอกว่าเอ้ยเขายังเด็กอยู่ไม่ต้องไม่ต้องเสริมกระดูกมากหรอก หมอแนะนำว่าเสริมกระดูกไปเลยหาอาหารที่แคลเซียมสูงๆให้เด็กกินไปเลย เพราะว่าในอนาคตเขาจะไม่ต้องมีปัญหากระดูกบางและกระดูกพรุน คือมันเหมือนมีต้นทุนสูง คุณมาเสริมกระดูก คือคุณมากินอาหารแคลเซียมสูงๆกันตอนท้ายๆแล้วนะก็แค่ป้องกันเฉยๆ ป้องกันว่าไม่ให้มันเสื่อมลงไปช้า เพราะยังไงก็เสื่อมเสื่อมอยู่ดีนะคะ งั้นปัจจัยเสี่ยงเราต้องรู้ปัจจัยเสี่ยงของกระดูกพรุนกระดูกบางเนี่ยก็คือ อายุ เพราะยังไงเราก็เสื่อมอยู่แล้ว ลงไป หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ อันที่สองคือผู้หญิงค่ะ เพศหญิงจะเสื่อมมากกว่าเพศชาย เพราะว่าเพศหญิงเนี่ย ยังไงคะ มีวัยทอง วัยทองชัดเจน คือตัดวัยทองที่อายุ ห้าสิบ ปุ๊บ กระดูกคุณจากจะเคยบาง หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี คุณจะบางเป็น สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลย และก็เพศหญิงเนี่ยจะสะสมมวลกระดูก คือตัวเล็กกว่า มวลกระดูกจะสะสมได้น้อยกว่าผู้ชายถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ งั้นพอบางก็จะบางได้เร็วกว่า งั้นก็มีการศึกษาว่าผู้หญิงกระดูกบางและกระดูกหักเนี่ย มากกว่าผู้ชายถึง สาม เท่านะ งั้นแนะนำเลยค่ะว่าผู้หญิงควรกินอาหารที่มีแคลเซียมเสริม เยอะๆเลยไว้ตั้งแต่เนิ่นๆเลย คือที่เมื่อกี้หมอพูดว่า วัดมวลกระดูกเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงโดยไปวัดมวลกระดูกเนี่ยนะคะเขาวัดใน DEXA scan เนี่ยนะถ้ากระดูกปกติเนี่ยจะต้อง มากกว่าลบหนึ่งคือยังไม่ค่อยเสียวัดดูค่า T-score นะคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณกระดูกบางแล้วเนี่ยจะอยู่ลบหนึ่งถึงลบสองจุดห้าแต่ถ้าเกิดคุณเป็นกระดูกพรุนเนี่ยจะคือค่ามันมากกว่าลบสองจุดห้าเนี่ยเขาให้หมออ่านได้เลยเขาจะวัดกระดูกสันหลังกระดูกข้อสะโพกหรือกระดูกข้อมือก็ได้ค่ะไปวัดที่โรงพยาบาลตรวจประจำปีเลยค่ะไปเช็คดูว่าคุณอยู่ในเกณฑ์ไหนแล้วเพราะงั้นคุณไม่รู้เลยไม่มีอาการอะไรเลยอาการนี่คือจะเป็นถ้ามันมากแล้วอะค่ะเช่น เตี้ยลงปวดหลังปวดข้อเข่าปวดนู่นปวดนี่เนี่ยต้องอาการหนักๆแล้วส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีอาการนะคะแล้วเคยได้ยินประโยคนี้ไหมคะว่า bone health affect total body health คือกระดูก เรียกว่าสุขภาพของกระดูกสัมพันธ์กับสุขภาพขององค์รวมทั้งหมด ถ้าคนแก่นะคะกระดูกหักนะ เขาบอกว่า mortality rate คืออัตราการตายเนี่ย จะเพิ่มขึ้นประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ในหนึ่งปีนะคะสูงมากคือถ้าถ้ากระดูกคุณหักนะเอาเป็นกระดูกสำคัญนะกระดูก pelvis กระดูกเอ่อ femur กระดูกสันหลังหักอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณจะตายไปแล้ว ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ในหนึ่งปีหรือในห้าปีเสียชีวิต mortality rate หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสูงมากแล้วเขาก็มีการศึกษาอีกนะคะว่าถ้าเกิดกระดูกหักแล้วเนี่ยจะพบว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ คุณกลายเป็นทุพพลภาพคือนอนพิการเลยค่ะ อ่ะแล้วคุณลองคิดดูว่าคนแก่พิการเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นคะแผลกดทับ bed sore cystitis กระเพาะปัสสาวะอักเสบ pneumonia pneumonia คือปอดอักเสบอ่าลิ่มเลือดอุดตันอะไรเงี้ยค่ะมีปัญหาตามมาทั้งนั้นอ่านี่คือคนที่เกิดปัญหาเรื่องกระดูกงั้นอย่าให้กระดูกมีปัญหาเลยกินแคลเซียมเสริมหรือหาอาหารที่มีแคลเซียมเสริมซึ่งเสริมตั้งแต่เด็กๆไปเลยค่ะเพราะรู้ไหมคะบางคนบอกว่าเด็กๆก็ยังไม่ต้องการแคลเซียมเสริมหรอกหมอจะบอกให้นะว่าเด็กๆเล็กๆอาจจะใช่ต้องการวันละประมาณแปดร้อยมิลลิกรัมแต่ถ้าเกิดเด็กๆที่วัย teen นะคำว่า teen คืออะไรคะที่เราเรียกภาษากันนะ teenage thirteen fourteen fifteen เนี่ยสิบสามถึงสิบเก้าเนี่ยกำลังโตเลยค่ะเด็กต้องการแบบ growth spurt เลยกำลังโตเนี่ยต้องการแคลเซียมถึง หนึ่งพันสามร้อย มิลลิกรัมต่อวันนะสูงมากๆเลยนะคะอาหารที่เรากินโดยเฉลี่ยของคนไทยที่เรากิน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 เอามาเนี่ยทั้งวันมีแคลเซียมเท่าไหร่รู้ไหมคะเขามีการศึกษากันมาแล้วเรากินอาหารเนี่ยได้วันหนึ่งประมาณสามร้อยถึงสี่ร้อยมิลลิกรัมได้แค่นี้นะคะ อาหารที่เรากินกันเนี่ยวันวันหนึ่งกินโดยไม่ bias เลยเอาคนนั้นคนนี้คนนี้คนนี้มาเช็คเลยคุณจะกิน แกงส้มคุณจะกินข้าวขาหมูคุณจะกินกะเพราไก่ไข่ดาวคุณจะกินราดหน้าคุณจะกินอะไรเช้ากลางวันเย็นเอามารวมแล้วคุณได้แคลเซียมทั้งหมดเท่าไหร่สามร้อยถึงสี่ร้อยมิลลิกรัมต่อวันแต่คุณต้องการเท่าไหร่คะ ถ้าเด็กวัยกำลังโตเนี่ยที่ถึงทีนทีนเนี่ย หนึ่งพันสามร้อย ถ้าวัยทำงานแบบพวกเรา หนึ่งพัน มิลลิกรัม ถ้าวัยทองคือเกินห้า ห้าสิบไปแล้ว หนึ่งพันสามร้อย เหมือนกัน คือกระดูกมันจะเสื่อมอะมันจะยิ่งเสื่อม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  คุณก็ต้องการแคลเซียมเพิ่มขึ้น วัยให้นมลูกคนท้อง หนึ่งพันสามร้อย มิลลิกรัม แล้วคุณเอาจากไหนคะ อาหารที่คุณได้คุณกินแค่สี่ร้อยอ่ะ งั้นคุณต้องรู้ว่าอาหารไหนที่จะได้แคลเซียมสูงๆบำรุง อาหารที่แคลเซียมสูงนะคะ ถั่วต่างๆ ถั่วเหลือง ถั่วและถั่วแดง ถั่วดำ ทั้งนั้น ไม่ใช่แค่ตระกูลถั่วนะคะ ผักใบเขียว ผักตำลึง ดอกแค ใบขี้เหล็ก อ่า เสาวรส พวกนี้ค่ะ แคลเซียมสูง แล้วก็ใบชะพลู กระถิน จมูกข้าว ข้าวโอ๊ต งาดำ มะขามหวาน คะน้า กระเฉด บรอกโคลี ผักแคล ส้ม มันเทศ เต้าหู้ กระถิน เยอะแยะค่ะ อาหารพื้นบ้านของเราเนี่ย ให้แคลเซียมสูงทั้งนั้น แต่ถึงจะกินเยอะๆเนี่ย บางคนก็ไม่พอนะคะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ ต้องรู้ด้วยว่าอะไรมันขัดขวางการดูดซึม บางคนกินพร้อมธาตุเหล็ก บางคนกินพร้อมสารออกซาเลต พร้อมสารฟอสเฟตได้แคลเซียมไม่พอค่ะ เพราะมันไปตกตะกอน อ่ะ เราต้องรู้ว่าฟอสเฟตเช่นอะไรคะ อ่ะ เช่นไปกินพร้อมโกโก้ ทุเรียน ฟอสเฟตสูง พวกฟอสฟอรัสสูง พวกเนี้ย อ่ะ คุณก็ได้แคลเซียมไปตกตะกอนกลายเป็นแคลเซียมฟอสเฟต ได้แคลเซียมไม่เพียงพอ ไปกินพร้อมสารออกซาเลต ก็เป็นแคลเซียมออกซาเลต ออกซาเลตสูงมีในไหนบ้างคะ ผักขม ผักป๊วยเล้ง ใบชะพู พวกนี้ค่ะ ออกซาเลตสูง งั้นเรากินเข้าไปก็ไม่ได้แคลเซียม เพราะมันเป็นกลายเป็นแคลเซียมออกซาเลต งั้นก็คือบางครั้งเนี่ยเราก็ได้แคลเซียมไม่ได้มากเท่าที่ควรนะคะ บางคนก็ต้องมาหาซื้อแคลเซียมเสริมกัน ซึ่งก็มีตามท้องตลาดเยอะค่ะ แคลเซียมคาร์บอเนต แคลเซียมซิเตต ซึ่งพวกนี้หมอก็อยากจะบอกว่าเราต้องรู้ก่อนว่าเกลือแคลเซียมมันเท่าไหร่ แล้วมันแตกตัวจริงๆเท่าไหร่ เช่นแคลเซียมคาร์บอเนตที่นิยมกันเนี่ยนะคะ มันแตกตัวประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ งั้นเขาจะเขียนว่า หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัม แต่มันแตกตัวได้จริงๆก็คือ หกร้อย มิลลิกรัม งั้นเราต้องรู้ว่าเราได้แคลเซียมอิสระเนี่ยเท่าไหร่นะคะ เช่นแคลเซียมซิเตตแตกตัว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะรู้ว่ามันแตกตัวเท่าไหร่ และมันไม่ใช่แค่นั้น มันดูดซึมในร่างกายเราเท่าไหร่อีก มันเป็นเกลือแคลเซียมเท่านี้ แตกตัวเข้ามาได้แคลเซียมอิสระเท่านี้ และดูดซึมเท่านี้อีก มันสำคัญ งั้นเราจะรู้ว่าเราต้องกินแคลเซียมเสริมเนี่ยยังไงเนี่ย เราต้องรู้ด้วยว่ามันต้องใช้อะไรในการดูดซึมบ้าง หนึ่ง แคลเซียมทั้งหมดต้องใช้กรดในการดูดซึม คุณกินยาลดกรดอยู่ได้ ท้องอืดกินยาลดกรดอยู่นั่นแหละ แคลเซียมก็ที่กินเข้าไปก็ดูดซึมน้อย กินแคลเซียมเข้าไปพร้อมกับกินพวกสารฟอสเฟตต่างๆเข้าไปอะไรอีกคะ ไม่ควรกินชากาแฟเยอะๆ น้ำอัดลมเยอะๆ พวกนี้ค่ะ ลดการดูดซึมแคลเซียมหมด คุณสูบบุหรี่ บุหรี่นั้นทำให้ลดการดูดซึมแคลเซียมและเพิ่มการขับแคลเซียมอีก คุณกินน้ำอัดลม ฟอสเฟตในน้ำอัดลมสูงมาก ก็กลายเป็นตกตะกอนกันแคลเซียมฟอสเฟต คุณก็ขาดแคลเซียม กระดูกคุณก็พรุน ใช่ไหมคะ และคนที่มีเปอร์เซ็นต์ในการกระดูกพรุนสูงๆ โปรตีนจากเนื้อสัตว์ช่วยพยายามลดด้วยค่ะ เพราะโปรตีนจากเนื้อสัตว์ทำให้เลือดเป็นกรดและมีสารฟอสเฟตสูง คุณก็ทำให้ขาดแคลเซียมโดยปริยายใช่ไหมคะ ให้กินโปรตีนจากถั่วเหลือง ถั่วเขียว ถั่วดำ ถั่วแดง พวกนั้นเนื้อสัตว์ให้น้อยๆหน่อย เพราะทำให้เลือดเป็นกรดก็ทำให้ขาดแคลเซียมอีกนะคะ แล้วแคลเซียมที่เมื่อกี้หมอบอกว่าแคลเซียมที่กินเข้าไปโดยอาหารเสริม ถามว่าดีไม่ดี มันกินเข้าไป ต้องใช้กรดในการดูดซึม ต้องใช้วิตามินดี ถามว่าวิตามินดีในประเทศไทยแล้วเนี่ย คนไทยขาดวิตามินดีกี่เปอร์เซ็นต์คะ หมอว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ คนเป็นมะเร็งขาดวิตามินดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ คนทั่วไปขาดวิตามินดีสักประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะอะไรคะ บอกว่าโหหมอเราอยู่เมืองประเทศแดดอย่างนี้ทำไมถึงขาดวิตามินดีคะ หนึ่ง เราขับในรถเนี่ยกระจกหรืออยู่ในคอนโดเนี่ยวิตามินดีไม่ผ่านกระจกนะคะ เราเห็นว่าเอ้ยเราอยู่ข้างๆกระจกมีแสงแดดผ่านได้แต่ heat ได้แต่ความร้อนวิตามินดีไม่ได้ผ่านเข้ามานะคะ คุณเดี๋ยวนี้คุณทาไหมคะ ยู วี ยู วี เอ ยู วี บี กัน sunblock แค่ sunblock สิบแค่นั้นละค่ะไม่ต้องถึงห้าสิบแล้วค่ะวิตามินดีก็ไม่ผ่านแล้วนะคะ งั้นคนไทยเราไม่ไปยืนให้รับวิตามินดีตัวดำอย่างนั้นหรอกค่ะเราเรียกกันว่าวิตามินดีดีดำแท้ที่จริงแล้วเรากลัวดำค่ะเน้นความสวยค่ะวิตามินดีเยอะมากวิตามินดีกระตุ้นภูมิคุ้มกันนะคะงั้นคนเป็นมะเร็งเขาภูมิต่ำเขาถึง ขาดวิตามินดี งั้นวิตามินดีช่วยในการดูดซึมแคลเซียมคุณกินแคลเซียมเม็ดเข้าไปคุณขาดวิตามินดีคุณแคลเซียมก็กองอยู่อย่างนั้นแหละค่ะไม่ได้ กรดในกระเพาะคุณไม่มีคุณเป็นโรคกรดไหลย้อนคุณกินแคลเซียมไม่รู้หลักคุณไม่ได้กินพร้อมอาหารที่กินเข้าไปแล้วกำลังหลั่งกรดคุณก็ไม่ได้แคลเซียมที่เข้าไปดูดซึมแค่กี่เปอร์เซ็นต์แคลเซียมคาร์บอเนตจริงๆแล้วดูดซึมในร่างกายแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แคลเซียมซิเตรตดูดซึมได้เยอะหน่อยดูดซึมถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเป็นอะไรคะ แคลเซียมตกตะกอนที่เต้านมหมอไปเมมโมแกรมคนไข้ตกตะกอนที่เต้านมแคลเซียมตกตะกอนที่ไตเป็นนิ่วในไตแคลเซียมตกตะกอนที่หลอดเลือดที่ต่อมลูกหมากที่ปอด เยอะแยะค่ะงั้นข้อดีข้อเสียของแคลเซียมมีถ้าให้หมอเน้นๆเลยนะคะกินแคลเซียมตามอาหารอันนั้นไม่ตกตะกอนแน่นอนมันเป็นแคลเซียมจากอาหารเข้ามาเมื่อกี้ที่บอกแล้วอาหารมีอะไรงาเงออะไรกินไปเลยค่ะ กุ้งฝอยได้แคลเซียมเยอะแยะงาดำแคลเซียมเยอะแยะอ่าพวกนั้นกินไปเลยแต่ถ้าบอกว่าหมอเขาเขาศึกษากันมาแล้วเนี่ยว่าอาหารมันได้แค่สี่ร้อยมิลลิกรัมแล้วคุณต้องการพันน่ะ ก็โอเคหยวนกินแคลเซียมเสริมสักเม็ดนึงก็ได้แต่ให้หมอแนะนำหมอขอแนะนำแคลเซียม L-threonate เพราะว่าเป็นแคลเซียมที่ดูดซึมถึง เก้า สิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และไม่ต้องใช้กรดในการดูดซึม ไม่ต้องใช้วิตามินดีในการดูดซึมนะคะ แล้วแคลเซียมอันนี้ผลิตมาจากข้าวโพด แคลเซียมซิเตรต แคลเซียมคาร์บอเนตที่มีกันตามท้องตลาดนั้นนะคะ ผลิตจากกระดูกสัตว์ ผลิตจากพวกนมนะคะ นมวัว แต่ถ้าเกิดแคลเซียม L-threonate เนี่ยผลิตจากข้าวโพดนะ แล้วก็ไอตัว L-threonate เนี่ยคือเป็นสารเมตาบอลิซึมของวิตามินซีอ่ามันก็คือไม่อันตรายสามารถดูดซึมได้ไม่ตกค้างอยู่ในร่างกาย หมอแนะนำว่าถ้าจะจำเป็นต้องกินแคลเซียมเสริมจริงๆ ให้กินแคลเซียม L-threonate ดีกว่า แต่ถ้าไม่อยากเสริมก็ให้กินอาหารที่หมอพูดมาแล้ว และอย่าลืมเน้นการออกกำลังกายสำคัญมากๆค่ะ บางคนบอกว่ากระดูกบางกระดูกพรุนแล้วไม่ยอมออกกำลังกาย กระดูกเนี่ยสำคัญที่ use กับ unuse คือลองลองคุณแข็งแรงดีอ่ะแล้วคุณไปนอนใส่เฝือกนี่ไม่ใช้สักสามเดือนอ่ะมาเปิดมาอีกทีกระดูกอันนั้นอ่ะกว่าจะเคลื่อนได้กล้ามเนื้อลีบไปแล้วมันสำคัญที่ use กับ unuse ค่ะ การออกกำลังกายเนี่ยเขามีการศึกษาเลยจะออกกำลังกายแบบไหนก็ได้กระดูกคุณจะแข็งแรงขึ้น แต่ออกกำลังกายที่ดีเนี่ยคือการออกกำลังกายที่มี resistance หรือมีการยืดหยุ่น คือมีการให้กำลังกับกระดูก กระดูกมันเป็นกล้ามเนื้อที่เกิดตายอยู่ตลอดนะคะ มันมีกล้ามเนื้อที่มีชีวิตมันรู้ว่าเราออกแรงกระทำต่อมัน มันก็จะสร้างสร้างมวลของกระดูกเพิ่มขึ้น เช่นอะไรล่ะ เช่นคุณทำท่าเพิ่มแรงต้านของมวลกระดูกนะคะเอ่อมันมีการออกกำลังกายมันมีสองแบบ การออกกำลังกายแบบเหมือน cardio ทั่วไป อันนั้นก็จะเพิ่มมวลกระดูกระดับหนึ่งแต่ไม่ได้มาก แต่การออกกำลังกายแบบพวก resistance หรือพวกยืดเหยียด muscle strength ยืดเหยียดต่างๆ เช่นโยคะหรือไทเก๊กอะไรเงี้ยค่ะ เป็นเพิ่มการทรงตัวก็จะช่วยเพิ่มมวลกระดูกได้นะคะ งั้นหมอก็เน้นว่าควรออกกำลังกายที่สม่ำเสมอ แล้วออกกำลังกายที่เพิ่มแรงให้กระดูกนะคะ เช่นใช้ resistance ใช้เชือก ใช้ ยกดัมเบล ถ้าออกกำลังกายนะคะที่ห้ามเลยนะคะ ในคนที่กระดูกพรุนแล้วนะ คือเป็นการยืดแล้วโน้มไปทางข้างหน้าเนี่ยค่ะที่ก้มไปทางข้างหน้านี่มันจะเสี่ยงมากเลยในการกระดูกหักนะคะ ซึ่งหมอเข้าใจค่ะว่าในสังคมยุคปัจจุบันนี้มากินแคลเซียมให้ได้วันละพัน พันสองร้อยมิลลิกรัมจากอาหารทั่วไปคงหายาก ตัวหมอเองหมอก็กินเสริมเป็นแคลเซียม L-threonate เหมือนกัน ก็กินแค่วันละเม็ดพอ เรายิ่งทำ ไอ เอฟ ด้วยอ่ะ ก็กินวันหนึ่งอาจจะมื้อหนึ่งหรือสองมื้อ แคลเซียมก็อาจจะไม่ถึง ถึงหมอจะโรยงาดำกินอะไรแล้วมันก็ได้ไม่ถึง หนึ่งพันสองร้อย มิลลิกรัม ก็กลัวโอ้ยเดี๋ยววัยทองจะยิ่งต้องการเพิ่มขึ้น ใกล้แล้วอะไรประมาณนี้เราก็อาจจะเสริมวันละเม็ดเพื่อตุนเอาไว้ให้ให้มีทุนหนาหนาขึ้นนะคะ จะได้ไม่เป็นกระดูกพรุนในอนาคต ก็ฝากเพื่อนๆเอาไว้ค่ะ ว่าให้ดูแลตัวเองนะคะ เพราะว่าปวดกระดูกทรมานมาก ก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หมอด้วยค่ะ เป็นกำลังใจให้กันค่ะ แล้วก็ติดตามหมอได้นะคะ ทางแฟนเพจหมอปุ้มแพทย์หญิงสิรนาถสุขภาพดีคุณมีได้ค่ะ